นายสุภาพสาคุณเกษตรกรบ้านเหล่าโพ ตำบลหนองกุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เปิดเผยว่า ได้น้อมนำหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จากเกษตรกรที่ทำนาเพียงอย่างเดียวในพื้นที่ 10 ไร่ มีรายได้ปีละครั้ง และมักประสบปัญหาฝนแล้งและฝนทิ้งช่วงเป็นประจำทุกปี ต้นทุนสูงกว่ารายรับ ทำให้ขาดทุน มีหนี้สิน จึงได้หันมาปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสาน ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่จนประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าการทำนาหลายเท่าตัว โดยการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เริ่มจากการบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอ ด้วยการขุดสระน้ำและเจาะบ่อบาดาลไว้สำรอง พร้อมปลูกข้าว ปลูกพืช ไม้ผล ไม้ยืนต้นหลากหลายชนิด โดยเน้นการปลูกพืช 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง นอกจากนี้ยังได้ทำประมงและเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์สำหรับปรับปรุงบำรุงดิน ส่งผลให้มีอาหารปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน โดยให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ให้เพียงพอตลอดทั้งปี หลังจากมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตนเองมีรายได้ทุกวันจากการขายผลผลิตทางการเกษตร วันละไม่ต่ำกว่า 300 บาท และแม้ว่าจะไม่ได้ขายผลผลิต แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือการลดรายจ่ายในเรื่องค่าอาหาร ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตภายในสวนหลังบ้าน มาประกอบเป็นอาหารรับประทานภายในครัวเรือน โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อตามท้องตลาด ซึ่งสามารถลดรายจ่ายในแต่ละวันได้เป็นอย่างมาก ขณะที่นายปิยะปิดนำ นายอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า อำเภอโกสุมพิสัยจะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขยายผลไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆในพื้นที่ โดยใช้แปลงเกษตรกรต้นแบบแห่งนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับแลกเปลี่ยนกับเกษตรกรผู้สนใจ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ในไร่นา และสิ่งสำคัญ แม้การระบาดของโควิด -19 จะลดน้อยลง แต่อำเภอโกสุมพิสัยยังคงใช้มาตรการเข้มของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ควบคู่กับการสร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยในชุมชนต่อไป
อำเภอโกสุมก็จะใช้หลักของการ1ขยายปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ โดยการบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะครับ และขยาย แนวคิดแล้วก็แปลงไปสู่การปฏิบัติโดยเฉพาะในพื้นที่ของบ้านของท่านป่าชาวบ้านพ่อสุภาพในพื้นที่แห่งนี้ก็จะเป็นต้นแบบของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขอฝากพี่น้องนะครับผมที่แรกผมก็ไป มา ปรับปรุงข้าวของนะครับแล้วก็ปรับปรุงครอบครัวแล้วก็มาขยายผลให้กับชุมชนครับตอนนี้ก็ขออยากฝากให้ชุมชนนะครับหรือพี่น้องหรือผู้ที่ ทำการเกษตรหรือบ่ทำการเกษตรก็ให้ขึ้นมาแบบว่ามาเฮ็ดได้พออยู่พอกินมันถึงเฮาทำงานวันเสาร์วันอาทิตย์เฮาก็ทำได้ครับซึ่งมื้อนี้มันเป็นสมัยเจริญเนาะครับเนาะ คันเฮาเฮ็ดนี่ เฮาย่างกี่ไรเฮาก็ได้กินได้กินเราก็ได้ขายครับเราก็สิมีอาชีพแบบว่าติดตัวลูกหลานเฮาก็สิได้ หูจักเฮ็ดหูจักทำครับบ่แม่นสินั่งแต่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์แบบว่าเกิดโรคโควิดมาจังซี่กะสิบ่มี ภูมิคุ้มกันครับเพราะว่าตาม พระเจ้าอยู่หัวครับสามห่วงสองเงื่อนไขครับความพอประมาณครับความมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันนะครับรอบรู้รอบคอบและระมัดระวังครับ